มันเกิดอะไรขึ้นการที่แมนซิตี้โอ้โหแชมป์พรีเมียร์ลีกสี่สมัย ไม่ชนะ หก เกมติด นี่คือปัญหาสำคัญที่ทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาถึงต้องเอานิ้วเนี่ยโอ้โหขูดหน้าขูดตาตัวเอง ขูดหัวจนกลายเป็นแผลรอยแดงแบบชัดเจนมากๆ ถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่ทีมอื่นจะก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแทนที่แมนซิตี้ได้ในซีซั่นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากในประเด็นนี้ หก นัดแล้วนะครับโอ้ที่ซิตี้ไม่ชนะใครเลย นับในทุกถ้วยทุกรายการ มันเกิดอะไรขึ้นครับกับการที่เป๊ปเองพาซิตี้นำ สามศูนย์ สุดท้ายเนี่ยทำได้เพียงแค่เสมอกับทางเฟเยนูร์ดแบบ น่าเหลือเชื่อมากนะครับ จริงๆไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายมันมันมาแล้วนะครับ ก็ถือว่ากลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์เลยใน UCL ที่ นำก่อน สาม ลูกจนถึงช่วงนาที เจ็ดสิบห้า แล้วก็ไม่สามารถจะชนะได้ และเป็นครั้งแรกของเป๊ปนะจากการคุมทีม เก้าร้อยสี่สิบสอง นัดที่ไม่สามารถคว้าชัยชนะทั้งที่นำห่างถึง สาม ประตูได้ คือที่ผ่านมาพอนำสามลูกอย่างเงี้ยก็คือปิดกล่องปิดเกมได้หมดตั้งแต่กับบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกด้วย จริงๆเป๊ปเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาคือโค้ชที่เป็นพวก perfectionist หนึ่งคนนะ คือเขาคงเห็นอะไรบางอย่างในทีมที่มันมีปัญหา คือบางทีอ่ะสื่ออังกฤษเองก็เริ่มวิเคราะห์แล้ว ปัญหาคือจะไปพึ่งเออร์ลิงฮาลันด์ในการทำประตูคนเดียวตลอดได้ไหม มันอาจจะไม่พอกับมิติในเกมบุกเดิมๆ ฮาลันด์เนี่ยผลงานยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ สิบแปด เกมในฤดูกาลนี้ยิงไป สิบห้า ประตู แต่ถ้ามีคนอื่นเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระล่ะ อาจทำให้ซิตี้ไม่ต้องเจอปัญหาแบบนี้ สื่อต่างประเทศก็วิเคราะห์ว่า เอ้าแต่ว่าเกมรับมันก็มีปัญหากับระบบหลังสามที่พักหลังเองก็มักเสียประตูแบบที่ไม่ควรจะเสียทั้งบอลเข้าช่องหรือว่าเล่นลูกกลางอากาศแล้วแพ้ในการลูกกลางอากาศก็ทำให้เสียประตูได้เหมือนกัน ในมุมของเป๊ปนะที่ผมดูฟุตบอลมาจริงๆผมก็ยังไม่เคยเห็นเขาแสดงอากัปกิริยาแบบเนี้ยมันคือการทำร้ายตัวเองนะครับ คืออาการของเป๊ปเนี่ยเวลาเครียดข้างสนามเนี่ยโอเคก็เคยเห็นมีบ้างเอาขวดน้ำเคาะหัวตัวเองเตะขวดน้ำต่างแต่ครั้งเนี้ยผมว่ามันหนักมันหนักคือการเกาหัวการเอานิ้วเนี่ยโอ้โหขยี้หน้าตัวเองอย่างเงี้ยมันทำให้มีแผลเยอะใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าเขาตอบหลังเกมว่าบางทีก็อยากทำร้ายตัวเองเหมือนกันนะครับคือสิ่งเนี้ยมันทำให้เห็นว่าเป๊ปเองเห็นอะไรบางอย่างในซิตี้แล้วว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างที่มันต้องเร่งปรับโดยด่วนเลยจริงๆอ่ะผมก็เข้าใจเป๊ปได้นะครับนี่บอกไปคือเป๊ปเนี่ยเป็นพวก perfectionist เนี่ยไม่ใช่เขาคนแรกนะครับที่เคยทำแบบเนี้ยกับการคุมทีมในพรีเมียร์ลีกเราย้อนไปนู่นเลยครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับสมัยบรมกุนซืออย่างเคนนี่ดัลกลิชนะครับคุมลิเวอร์พูลก่อนจะลาออกเนี่ยเขาก็ทำอากัปกิริยาแบบนี้เหมือนกันในการเหมือนกับมีการทำร้ายตัวเองนะครับคือทีมแพ้เพราะว่าเขาตัดสินใจผิดเป๊ปเองก็ไม่โทษทีมเท่าไหร่นะเขาก็โทษตัวเองนะครับเป็นซะส่วนใหญ่ส่วนเยอร์เก้นคล็อปเนี่ยอดีตกุนซือลิเวอร์พูลที่ว่าว่าโอ้โหมีพลังนะครับมี passion เยอะ คือเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีการทำร้ายตัวเองนะ แต่ว่าช่วงที่คล็อปเนี่ยคุมลิเวอร์พูลแพ้ในบ้านแบบหลายเกมติดต่อกันเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์แบบทำเอาสื่อช็อกเหมือนกัน คือบอกเลยหมดพลังนะครับโอ้โหนี่ก็เหมือนเป็นการแบบเหมือนกับระบายความเครียดของเขาออกมาเหมือนกัน และสื่อก็เหมือนกับจะถามสัมภาษณ์คล็อปเยอะเขาก็เหมือนกับว่าน็อตหลุดเหมือนกัน ก็คือบอกอุ้ยพวกคุณจะสัมภาษณ์อีกนานไหมเพราะว่าผมก็ต้องไปสัมภาษณ์อีกโอ้โหเป็น สิบ ยี่สิบ คิวเลย ผมก็เหนื่อยเหมือนกันในทำนองนี้นะครับ คือสถิติที่ที่ผมบอกไปรวมไปถึงเรื่องของกริยาของเป๊ปที่มันออกมาเนี่ยมันคงยังบ่งบอกไม่ได้หรอกว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เป๊ปกับซิตี้เองจะไม่สำเร็จไม่สามารถคว้าแชมป์อะไรได้เลยในซีซั่นนี้ เพราะว่าในพรีเมียร์ลีกเพิ่งเตะไปแค่ สิบสอง เกม ยังเหลือถึง ยี่สิบหก เกมทางศึก UCL เองก็มีโปรแกรมอีกเยอะให้ได้ลุ้นกันต่อ ก็เชื่อว่าถ้าเป๊ปเองเสริมทัพเหมือนตามที่สื่ออังกฤษบอกมานะครับวิเคราะห์มานะครับผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะกลับมานะครับในการจะมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือ UCL ได้รายการใดรายการหนึ่งเนี่ยแต่ว่าถ้าเป๊ปยังคงดื้อรั้นทุลังใช้เตะชุดเนี้ยไปจนจบซีซั่นเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันในมุมผมนะที่เป็นแฟนอาร์เซนอลเป๊ปอาจจะไม่สามารถพาซิตี้เป็นแชมป์ได้เลยในซีซั่นนี้ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ